กินยาคุมนานๆ อันตรายไหม มีน้องถามพี่นัจจี้นะคะ ว่ากินยาคุมได้นานแค่ไหน เพราะเพื่อนเขากินแล้วเนี่ยมีภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่ขา ส่วนตัวเขาเนี่ยกินมาแล้วตั้ง 8 ปี พี่นัจจี้บอกแบบนี้จริง ๆ ระยะเวลาในการกินยาคุมนะคะ ว่าควรจะกินนานแค่ไหนหรือหยุดแค่ตอนไหนเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลลงไปชัดเจนนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณเกิดอาการเหล่านี้เนี่ยคุณควรจะหยุดใช้ทันทีค่ะ เพราะอันเนี้ยมันเป็นผลมาจาก เอสโตรเจนสังเคราะห์ที่อยู่ในยาคุม แล้วถ้าเราจำเป็นต้องกินยาคุมเราจะทำยังไงดีนะคะ บอกแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้ค่ะมันมีเอสโตรเจนตัวใหม่ออกมานะคะ เรียกว่าเอสทรีทอลหรือว่า E4 มันมีข้อแตกต่างจากเอสโตรเจนสังเคราะห์แต่เดิมเยอะมาก ข้อแรกค่ะ โครงสร้างเป็นธรรมชาติมากกว่าเอสโตรเจนรุ่นเดิมนะคะ เพราะว่าเจ้า E4 เนี่ยร่างกายจะผลิตเฉพาะตอนที่ตั้งครรภ์เท่านั้น ข้อ 2 ค่ะ ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงมากกว่า โดยเฉพาะขบวนการตกไข่เพื่อป้องกันการท้อง แล้วก็มีผลต่อเยื่อบุโพรงมดลูกเท่านั้น ข้อ 3 ค่ะ ผลข้างเคียงน้อยกว่านะคะ เพราะว่า E4 เนี่ยไม่กระตุ้นการทำงานของตับ และก็ไม่มีผลต่อระดับไขมันในเลือด ข้อ 4 ค่ะ E4 ไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะลิ่มเลือดนะคะ เพราะว่า E4 มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเนี่ยน้อยกว่าเอสโตรเจนสังเคราะห์เหมาะกับคนที่กลัวอาการข้างเคียงค่ะ 5 ค่ะ มีผลต่อเต้านมน้อยกว่านะคะ งานวิจัยพบว่า E4 กระตุ้นเนื้อเยื่อเต้านมน้อยกว่า อาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านมในระยะยาวได้ ชนิดของฮอร์โมนในยาคุมไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ แต่วันนี้เรามี E4 เป็นทางเลือกค่ะ มีความเป็นธรรมชาติมากกว่า ไม่กระตุ้นตับและก็เต้านม ใครที่อยากรู้ยี่ห้อนะคะ ปรึกษาเภสัชกรร้านยาใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะ